Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Watch out for the flash.
เจ็บ ตาย
เราเห็นเราจริงด้วยว่ะ
Watching.
น็อกน็อกน็อกฉันน็อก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 
ตรงไหน
ตรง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 รั้วเนี่ยตรงรั้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะมาตาม ระวังระวังระวัง อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
มันจะไม่กล้าดัน เดี๋ยวผม
ตรงที่น้องตรงที่ตรงที่ตัวหนึ่ง หายตัวนึงไม่เจอ ข้างบนปะ
ไปดันกับพี่ดีกว่าตรงเนี้ยนะอยู่อยู่ใช่ใช่ใช่
ข้างบนปะ
เข้าไปในรั้วไม่ได้ เจ็บเจ็บเจ็บ พี่ดันมาแล้ว
นี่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  โอ้โหมัน
Well, smells like something's burnt. Detected.
น็อกหนึ่งสันน็อกหนึ่ง
มัน อะไรวะ
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย เนี่ยหลังหลังหลังเสาเสาเนี่ย ไม่ค่อย ตัว หมดปะ
ตายตาย เจ็บมากเจ็บหนัก
Got them pinned down.
อุ้ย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  ไอ้เหี้ยสวย ยังไม่น็อกยังไม่น็อก
นี่ชื่อมันขึ้นไปแล้วหนึ่งเนี่ย
แต่สมองกูจะเห็นเหรอเพื่อนเอ้ย
Decoding the signal. Found them.
อยู่ข้างหน้าหมดเลยอะ
Blinding them.
ชั้นสอง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้
Hostiles detected.
เออตัวเดียวตัวยังอยู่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 
ยิงเพื่อนได้ อืมพอมันน็อกไง พอผมซ้ำมันตายเฮ้ยโอเคอยู่ในห้อง
ไม่เหรอ
ชั้นสองชั้นสอง โอ้โหเจ็บหนัก โอ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดแม่ง เพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้ม โอเคดึงหลบ
Cover me.
โอเวอร์มีนะ มันไม่เจอแม่ง
อ๋ออยู่นี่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 
ตรงไหนใช่ปะ
ใช่ใช่
Target located.
มึงไปดักล่างดักล่างดักล่าง ดักรูนี้
เฮ้ย ข้างหน้า เจ็บ
มีเพื่อนอยู่
เหี้ยจริงจริง
เพื่อนน้องอีกตัวหนึ่ง ที่ต้องปั๊มยาแล้วนะ นกตัวหนึ่งนะ
น็อกข้างนอกน็อก พี่ยิงไปกี่ตัวตัวหนึ่งใช่ปะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตรงข้างหน้าผม ไปหนึ่ง เพื่อนอยู่ไหน
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
นี่ไง เจ็บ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 ตรงนั้น เจ็บไหม
นอนนอนอยู่เปล่าวะ
นอนละ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
นกหนึ่ง ลองลองเพื่อมาซ้อนนะ
อ้าวตาย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันติด
พี่อยู่ไหน
ลองระเบิดดิ
โอ้โทษโทษ หน้าหน้าหน้าคอแตกคอแตก
ยังอยู่ยังอยู่
พี่ลงไปชาร์จได้ไหม
อุ้ยไอ้เหี้ย
หัน
ปืนเหี้ยอะไรโอ้โห เอ เค กำกำ กูแพ้ ดีนะเก็บ ผมทิ้งเลย
Do better next
ผมเซ็ตแท็บไปแล้วผมปั๊มยากัน
Yeah.
อืมโดนหัว ได้ซ้ำอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ซ้ำ
ใหญ่
Where are they hiding?
ไม่สแกนไม่ติดอ่ะ
โอ้โห
โดนระเบิด
วีเลย
ม่วนตุ๋ยนะ
อ้าวโดนระเบิดตาย
มีวะเนี่ย
โดนระเบิดตายสองเลย
โอเคสวย
<laughs>
มันน่าจะเก็บระเบิดเราอะนี่นี่ตรงนี้
This way.
แกจะอยู่ตรงนี้ พยายาม
รอดเราอยู่
อ่ะโดนระเบิดโดนระเบิดผม
Wait for my Hostile
ความยา
Got them.
ใจเย็นพี่ ผม
โอ้เฮียละ โอ้เฮียเลย
เดี๋ยวน้ำมืดน้ำมืดน้ำมืด
โอ้ยกูตก ขึ้นมาแล้วมาขึ้นมาแล้วตรงนี้ ที่มาที่มา ตรงนี้ มีปะ มีมีมี อย่ามาอย่ามาอย่ามาปั๊มยาอะไรหมดเดี๋ยวพี่ดูให้
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอเค
ไปฟังเสียงนะ ขึ้นระเบียงเปล่าวะ โอเคตาย
แม่งพี่ตกพี่ตกไอ้ระเบียงเมื่อกี้ สวยเลยอ่ะ กี่ตัว
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย สวย
อยู่ในห้อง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  อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างมี
โอ้โห
เออล่วงเหมือนกัน ตาย แก้แค้นให้ละสาร
ตายไหม
ตายตายตาย
มันไม่ชุบอืม
ไอ้เหี้ยมันชุบไม่ทันไหวมันมามันยิงข้างหลังไง
ชุบได้ชุบได้
ชุบได้ใช่ไหม
ใช่ โดนสแกน
มาดูสแกนมาอีกแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ย บันไดบันไดบันไดนะ
ลุกปุ๊บกูโดนเลย ตอนที่สองแล้วพี่ เอาคือครับ ตัง
ขอพันแผลก่อน
เนี่ยเฮ้ย
กูก็ว่าแล้วดูเกาะม่วงเสื้อม่วงดูดิ
เพชรม่วง
ของเต็มเลยอ่ะของแน่นมาก
อย่าปักกูหายเลย
เชี่ยปืน พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหหมวก
มันไปเอาอะไรเนี่ยมา
เลยน่ะได้ไหมน่ะ
เก็บไม่ได้แล้วอ่ะ
มันสี่แล้วมั้ง ต้องเก็บได้ โด
ของมันไม่ใช่เล่นๆนะ
กระสุนม่วง
เชี่ยปืนเอาไปขายไม่โอ้สามแสนเลยเหรอ
ม่วงม่วงทั้งตัวพี่บอกเลย แม่งม่วงทั้งตัว พี่อ่ะ ยิงกระสุนอันนี้แล้วกัน
เท่าไหร่วะสี่นาทีสี่นาทีสี่นาที สี่นาทีสี่นาที
ไปไปไป
ไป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 
แน่นแน่น
เออเอาเขา
ไปไป
มีคนเรียกร้องให้ออก ของเขาก็คงจะดีอยู่นะ ของเขาก็ทรงจะดีอยู่
คือแบบเออเราไม่ต้องค้นตู้อะไรมากเลยไอ้ได้จากศพพวกเนี้ย เหี้ย
จริง
เพชรม่วงเหี้ย กูก็เสือกเสือกห้าวซะด้วยนะตอนที่เป็นเราไปโดดเอาเอาอันนี้ยิงอ่ะมันเลยเจ็บ <laughs>